ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเปิดปลาร้านะครับกระปุกที่เราทำนะครับ
นี่ค่ะ
กระปุกนี้ก็ หกเดือนกว่าๆแล้วนะครับที่ทำไว้นะครับ นี่ก็เป็น นี่ก็คือสีสันปลาร้าที่เราทำนะครับ วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำนะครับโดยแม่จ๋านะครับ
เก้าเลยสิ
หมดกัด
อ้าว อุ้ย ไหน
นี่ครับสีของปลาร้านะครับ หอมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอันที่เราทำไว้นะครับเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ก็คือที่เราทำนะครับที่ถ่ายคลิปลงไว้คราวที่แล้วนะครับ นี่ก็ได้อยู่ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆนะครับเกือบจะครบเดือนแล้วนะครับ นี่ครับ
น้ำแดง
นี่นะครับตอนนี้ส้มตำที่เราเปิดปลาร้ากระปุกใหม่นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแผนกชิมของเรานะครับกำลังจะมานะครับน้องพลอยนิชานะครับเราจะให้น้องพลอยนี่ครับมาชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ น้องพลอยชิมนะครับเราจะถามรสชาติน้องพลอยนะครับว่าปลาร้ากระปุกใหม่เราผ่านไม่ผ่านนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่บอย
ใช่แล้วค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ อืม
นี่แม่จ๋าก็ตักปลาร้าในถ้วยนะครับใส่กระปุกไว้นะครับ ตัวปลาก็ไม่ได้เละมากนะครับ วันนี้ก็จะปล่อยให้น้องพลอยนิชานะครับนั่งทานส้มตำไปนะครับ
อืม
ตอนนี้ผ่านไปประมาณสองนาทีนะครับส้มตำก็หมดถ้วยแล้วครับพี่ปุกกับน้องพลอยนะครับ โอ้ครับปลาร้าตัวใหม่ครับพี่ปุกฉีกปลาร้าโชว์แล้วนะครับ โอ้น้องพลอยก็ฉีกด้วยนะครับ รสชาติปลาร้าเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับพี่พลอยรสชาติปลาร้า เป็นไงบ้างครับ อร่อยนะครับ ครับกินน่าอร่อยมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับงั้นก็ขอฝากคลิปไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ